ว่าทำเหมือนกันเนี่ย
เจริญพรญาติโยมหลวงพ่อพุทธธรรมแท้จะได้แสดงธรรม กันที่3วันนี้ในการสนทนา กันระหว่างภิกษุที่ได้มาพบกันก็เป็นนิมิตหมาย อันดีในสมัยพุทธกาลก็มี ในวัน มาฆบูชา พระสงฆ์ 1,250 รูปก็เดินทางมาพบกันโดยที่ไม่ได้นัดหมาย นั่นคือเป็นนิมิตหมายของจิตที่ได้เข้ามาถึงกัน หัวข้อเทศที่จะเทศกันที่3นี้คือเราคือใคร มาจากไหนจะไปไหน คือคนเราเนี่ยไม่เข้าใจตรงนี้พอแก่ตัวมาเนี่ยมันกระวนกระวายมันกลัวเหลือเกินว่าโอ้ย จะตายแล้วมันทุกข์เหลือเกิน แต่ถ้ารู้แล้วเนี่ยมันก็จะไม่ทุกข์รู้สัก 10% ก็ จะไม่ทุกข์ 10% นะวันนี้ก็หลวงพ่ออาจารย์ ครูบาอาจารย์หลวงพี่ปอดผู้รูปหล่อก็มาด้วยก็จะให้ความคิดเห็น นะในเรื่องนี้หลวงตาแหวง ผู้โชกโชนด้วยประสบการณ์ในการเกิดมา ก็จะ มาช่วยแสดง สัจจะหรือแสดงธรรม เราคือใครมาจากไหนจะไปไหน เริ่มต้นที่อาจารย์แขกก่อน
เอาปัดให้ตะแหวงก่อนเลยเอาแล้วผมค่อยเสริมทีหลัง
ให้ผู้
วันนั้นหลวงตาแหวงก่อน
โชคชนก่อน
หลวงตาแหวงผู้เกิด โชคโชน
เอาการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วไหม
ยังไงก็ทำหมดทั้งนั้นแหละ
เราจะไปไหน
เราคือใคร
แล้ว เราคือใคร
มาจากไหนจะไปไหน
เรามาจากไหนแล้วเราจะไปไหนเราจะเดินทางไปยังไง
จะไปไหน
เหมือนกับการข้ามน้ำ เราต้องใช้ยานพาหนะ
เราคือใครก่อน
เราเดินทาง เราก็ต้องใช้ยานพาหนะถึงจะเดินทางเราคือใคร แล้วเรามาจากไหน ชีวิตของมนุษย์เรา บั้นปลายของชีวิตเรา
ครับ
เมื่อเราเดินทางมาแล้ว
ครับ
เรารู้ว่าเรามาจากไหน
ครับ
มนุษย์เราก็มันก็คือว่าสุดท้ายมันก็ หนีไม่พ้น
ครับ
เกิดแก่เจ็บตายมันเป็นของธรรมดา
ครับ
ของธรรมชาติของมนุษย์เรา
ครับ
เราหนีไม่พ้นทุกคน
ครับ
ไม่ว่าพระว่าโยม แต่ดีอย่างหนึ่งโยมเอ้ย บวชเป็นพระแล้วมันตายไม่เป็น มันตายไม่เป็นเพราะอะไร เพราะเขาอาตมาเกิดมายังไม่ได้ยินว่าพระตายน่ะ ได้ยินแต่ว่าเขาว่ามรณภาพมันน่ะ เลยหนีตายได้มาบวชเป็นพระนั่นน่ะ มันดีอย่างงี้ดิ เนาะ
มีมุก มีมุกมากมายเลยเนี่ยสมกับที่เกิดมาดูโลกนานนะ เป็นหลวงตานะนี่คือเทศของหลวงตาแสวง แห่งภูเทพ
ยังไงล่ะ
มาที่อาจารย์แขก
การจะให้
เราคือใครมาจากไหนจะไปไหน
เกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไป มันเป็นของธรรมชาติ คนไหน จะ ว่าหนี พ้น มันไม่มีดอกเนาะ เพียงแต่ว่าการที่ เราจะ การที่จะทำให้เรา รู้ตัว ในสิ่งนี้ได้
ครับ
มันก็จะเบาบางในการที่ว่า เราคือใคร
ครับ
เรามายังไง
จะไปไหน
จะไปไหน อันนั้น คือเรื่องของอดีต
ครับ
และเรื่องของอนาคต
ครับ
เราอย่าเพิ่งว่ากัน พระพุทธองค์เราให้ดูในปัจจุบันนี้
ครับ
ให้ดูปัจจุบันว่าตอนนี้ ตั้งแต่เราเป็นเด็กน้อยมา จนหนุ่มจนแน่นจนทุกวันนี้ ก็ใกล้ก็เริ่มนับถอยหลังกันแล้ว ทีนี้การนับถอยหลังนี่ ทำอย่างไร เราจะคิดได้ว่า เราจะต้องคืนให้เขาแล้ว คืนให้เขาด้วยความมีสติหรือด้วยความขาดสติ
ครับ
อันนี้นี่แหละจุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้อาจารย์ว่าไง
หิ่งห้อยนั้นย่อมส่องแสงอยู่ได้ชั่วระยะเวลาที่ดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นมา ครั้นอาทิตย์ขึ้นมาหิ่งห้อยนั้นก็หมดแสงไม่มีสว่างอีก เดียรถีย์ทั้งหลายก็เป็นเช่นนั้น อยู่ได้ชั่วระยะเวลาที่ผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองยังไม่เกิดขึ้นมาในโลก พวกใดแต่นึกๆเอาย่อมบริสุทธิ์ไม่ได้ถึงแม้สาวกของเขาก็เหมือนกัน ผู้ที่เห็นผิดจะไม่พ้นทุกข์ไปได้เลย นี่คือคำตัดของพระพุทธองค์ที่แปลเป็นภาษาไทยมาแล้ว ว่าอย่างนี้ เราคือใครเราคือธาตุสี่และขันธ์ห้า นี่นะเราคือธาตุสี่ดินน้ำไฟลมน้ำมะพะทะ และขันธ์ห้าขันธ์ห้าคือจิตธาตุสี่คือกายเป็นตัววัตถุเมื่อประกอบกันแล้วเรียกว่าเรา นี่นะเรา ให้รู้อย่างนี้ก่อน มาจากไหนมาจากพ่อและแม่ มาจากดินก้อนหนึ่งคือธาตุดินของพ่อเรียกว่าสเปิร์มมาผสมกับธาตุแม่เรียกว่าน้ำโอวาพอผสมกันขึ้นก็จะเกิดอุณหภูมิน้อยๆเรียกว่าธาตุไฟเตโชธาตุเมื่อมีธาตุไฟมวลสารก็จะเคลื่อนไหวเรียกว่าลม คือมวลสารที่มีความหนาแน่นสูงจะเคลื่อนไหวไปที่มวลสารที่มี ความหนาแน่นต่ำ เรียกว่าลมพอครบสี่อย่างนี้ประชุมกันครบเรียกว่ามหาภูตรูปมหาภูตรูปก็ธาตุจิตก็อุบัติขึ้นเลยธาตุจิตนี่ก็คือขันธ์ห้า นะอุบัติขึ้นเลยนี่คือที่มา ของเราเราคือใครมาจากพ่อแม่ เมื่อธาตุดินกับธาตุน้ำผสมกันแล้วก็จะอยู่ในท้องเรียกว่ากลละกลละคือน้ำมันเหนียวหยดเดียวจากนั้นกลละก็จะพัฒนาขึ้นมาเป็นอัมพุทะคือเป็นก้อนเลือด จากนั้นก้อนเลือดก็จะพัฒนาขึ้นมาอีกมาเป็นเปสิมาเป็นชิ้นเนื้อจากนั้นเปสีก็จะพัฒนาขึ้นมาเป็นคณะเป็นก้อนเนื้อ จากนั้นคณะก็จะพัฒนาขึ้นมาเป็นปัญจสิกสาขาห้าแฉกคือมีหัวมีแขนสองแขนขาสองขาเนี่ยจากนั้นก็จะพัฒนามาอีกมีผมขนเล็บฟันหนังเจริญวัยอยู่ในท้องแม่ ถึง9 เดือนแล้วคลอดออกมาเป็นทารก นี่คือที่มาของเรา เรามาอย่างนี้มาอย่างนี้จะไปไหน เมื่อเรามาด้วยเหตุปัจจัยอยู่ก็อยู่ด้วยเหตุปัจจัยเมื่อไปก็ไปด้วยเหตุปัจจัยเรามาจากธาตุประชุมกันธาตุนี้มันมีอายุไขของมันคืออายุไขโดยประมาณแล้ว80 ถึง 100 ปีเอาอายุของพระพุทธองค์เป็นประมาณ อายุของดินน้ำไฟลมเมื่อประกอบตัวกันเนี่ยมันก็จะหมดคือมันเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยเราไม่เห็นมันตายมาเรื่อยตั้งแต่ทารกแดงๆมันตายมาเป็นเด็กโตจากเด็กโตมันตายเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่วัยทำงานเป็นคนแก่ทีนี้มันจะถึงวัยที่จะไม่มีตัวละมันจะสลายที่เราจะกลัวตรงนี้ มันไม่ไปไหนหรอกเหมือนดวงจันทร์เวลา15 ค่ำมันก็จะสว่างสบายอยู่งั้นแต่พอแรม15 ค่ำเช่นกันมันก็จะไม่เห็นดวงจันทร์มันจะเห็นแต่ความมืดแล้วดวงจันทร์นั้นไปไหนเล่า ก็ไม่ได้ไปไหนเพียงมันซ่อนตัวเหมือนกันเราก็ไม่ได้ไปไหนเราก็ยังอยู่ เป็นดินน้ำไฟลมก็อยู่ในสภาพเดิมหมดเรื่องแล้วหมดเรื่องที่จะ ไปจะมาแล้วนี่แหละคือที่มาที่ไปเราอยู่ก็อยู่ด้วยเหตุปัจจัยคือข้าวปลาอาหารปัจจัยสี่ที่อยู่เมื่อมีเหตุ ปัจจัยทั้งหมดมันหมดลงด้วยอายุไขของมหาพุทธรูปดินน้ำไฟลมมันก็จะสลายกันโดย ธาตุทั้งหมดและก็ธาตุจิตซึ่งเป็นขันธ์ห้าเราเนี่ยก็สลายลงสู่ปฐพีมหาปฐพีนี่เหมือนเดิมนี่คือเราเป็นใครมาจากไหนจะไปไหนนี่โดยอนุมานคร่าวๆ
อาจารย์เดี๋ยวอันนี้ ที่ว่าเราระหว่างจิตกับธาตุวิญญาณมันตัวละตัวกันแต่พอร่างกายมันสลายไปแล้วไอ้ธาตุวิญญาณมันไปอยู่ยังไง มันจะเข้าไปรวมกับสภาวะจิตเดิมไหม ตัวนี้
มันไปอยู่ที่เดิม ตัวธาตุรู้ไปอยู่ที่เดิมมันอยู่ที่ดิน อยู่ปฐวีเหมือนเดิมธาตุที่มา
ไอ้ธาตุวิญญาณเนี่ยนะ แสดงว่าไอ้ธาตุวิญญาณนี่มันพร้อมที่จะไปเกิดอยู่ตลอดเวลา เมื่อสภาวะจิตเราไปบังคับมันอาจจะต้องไปเกิดตัวนู่นไปเกิดเป็นตัวนี่
ถ้ามีการประชุมของมหาพุทธรูปมันจะมีขึ้นมาอีก มหาพุทธรูปคือดินน้ำไฟลมเนี่ยเป็นคนเป็นสัตว์
นั่นแหละเนี่ย
ถ้าไม่มีมันก็อยู่เหมือนเดิมเช่นเดิมมัน
แต่ว่าไอ้แสดงว่าไอ้สภาวะธาตุวิญญาณก็ระหว่างจิตนี่มันแยกกันอยู่แล้วตัวนี้
แยกกันอยู่เพราะ
เนาะ
มันจะมาอยู่ได้มันต้องมีที่ตั้งที่ตั้งมันคือมหาพุทธรูปคือกายคือวัตถุ
โอ้อย่างนี้แสดงว่านี่ครับแสดงว่าไอ้ตัวจิตเราดั้งเดิมเราเนี่ย ก็ไอ้สภาวะธาตุวิญญาณนี่ มันเหมือนกับ ไม่รับรู้อะไรหรอกมันล่องลอยอยู่ในอากาศอยู่อย่างเดียวเพียงแต่ว่ามันเตรียมพร้อมที่จะไปสัมผัสก็
มันเป็นพลังงาน
ครับเป็นพลังงานที่จะเมื่อจิตเราสั่งลงไปเฮ้ยมึงต้องไปเกิดเป็นหมูหมากาไก่มันก็ต้องลงไปนู่นแล้ว ธาตุวิญญาณก็ลงไปนู่นแล้วใช่ไหมครับเนี่ยไอ้ตัวนี้นะธาตุวิญญาณตัวนี้
ครับ
แต่ว่ามันเพราะฉะนั้นมันจึงแยกระหว่างตัวจิตกับธาตุวิญญาณออก
ครับ
เมื่อกายธาตุเราแตกสลายลงไป
ครับ
ธาตุวิญญาณก็ ไปส่วนธาตุวิญญาณ
ก็สลายไปด้วย
ครับ แต่ทีนี้ไอ้ตัวจิตสภาวะจิตเราจะไปสูงไปต่ำอยู่ที่สภาวะการกระทำของเราแหละทีนี้
มาเป็นพลังงาน
เป็นพลังงาน
ไปกับ ผลของพลังงานนั้น
ไปอยู่กับผลของ
จะแรงขนาดไหน
ครับ
ร้อนขนาดไหนที่เราสะสมไว้
ครับ
เหมือนกระแสไฟเนี่ยเมื่อเรากระแสไฟฟ้าที่อยู่ในสายไฟ เมื่อเราปล่อยเข้าไปในมอเตอร์มอเตอร์ก็จะขับเคลื่อนในเครื่องจักรทำงาน
งั้นแสดงว่าไอ้สภาวะของธาตุวิญญาณนี่ เราสามารถที่จะไปดึงดูดของใครก็ได้ ใช่ไหมด้วยจิตของเราแต่ว่าไปดึงดูดเอาไปอยู่ตัวนั่นไปอยู่ตัวนี้
ได้
เนาะมันจะเป็นอยู่อย่างนี้
ได้ด้วยจิต
ได้ด้วยจิตเนี่ยเนาะ
ด้วยจิตพลังจิต
พลังจิตเรา
เรียกว่าเจโต พลังเจโต
เนาะ เพราะแสดงว่างั้นไอ้ธาตุวิญญาณเนี่ยไม่รวบรวมว่าของใครของใครแล้ว เนาะเพราะว่าเพียงแต่ว่ามันจะเข้าไปอยู่ร่างนี่ก็สภาวะของร่างนี่
มันเป็นพลังงาน
แสดงว่ามันอยู่ทั่วไปเลยอย่างงี้ไอ้ธาตุวิญญาณนี่คือมัน
เป็นพลังงาน
ครับเป็นพลังงานที่ว่า
เป็นจักรวาล
จิตสั่งว่าไปรวบรวมว่าเป็นมาอยู่ร่างนี่ให้ทำงานในฐานะร่างนี่
เมื่อพลังงานนั้นมันเหมาะสมมันก็ขึ้นโทรศัพท์เนี่ยถ้าท่านโทรมาหาผมผมก็จะรับ
ครับ
แล้วแต่ว่ามันขึ้นตรงไหมถ้าไม่ตรงมันก็ไม่เป็นอันนั้น
เพราะฉะนั้นไอ้ฐานะของธาตุวิญญาณนี่ มันจะเป็นมวลแค่มวลสาร
มวลสารพลังงาน
อยู่ทั่วๆไป
พลังงานเป็นพลังงาน
แต่ที่จะสั่งมาได้คือ
เหมือนกัน เขาเรียกว่าธาตุอันหนึ่งเป็นธาตุหนึ่งเหมือนดินน้ำไฟลมเนี่ยอันเดียวอันมันธาตุเหมือนกัน
ครับ ครับ
เมื่อมันประชุมตัวกันมันจะมีฤทธิ์
ครับ
เห็นไหมมีฤทธิ์เนี่ยตอนนี้มีฤทธิ์เป็นพระแล้วเนี่ยเป็นหลวงพี่ปอดแล้วเนี่ยเพราะว่า มันประชุมกัน
ใช่ แล้วที่นี่ นี่รวมกันเป็นธาตุของหลวงพี่ฟอร์ดอันนั้นก็ลงธาตุตาแหวง
ตาแหวง
นี่แหละหลวงตาเนี่ยไม่ธรรมดานะ
อันนี้อาจารย์สรุปเลยทีนี้ว่าระหว่างธาตุวิญญาณกับธาตุจิตตัวจิตเราให้ญาติโยมเขาเข้าใจตัวนี้เขาจะเข้าใจยากมากอาจารย์
ตายไม่เป็นก็เขาน่ะ เป็นหลวงตา ถ่ายวิดีโอ
เขาจะเข้าใจยากมาก
สัตว์ทั้งหลายเป็นผู้คล้อง <coughs> คล้องอยู่ในขันธ์ห้า มี อวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกแล้วท่องเที่ยวไป ในวัฏสงสารอันน้อยใหญ่ บางคราวเล่นจากภพนี้สู่ภพอื่นบางคราวเล่นออกจากภพอื่นมาสู่ภพนี้ ท่องเที่ยวไปจนสัตว์นั้นจะรู้อริยสัจ ถึงจะหยุดการท่องไป นี่พระองค์ตรัสไว้เช่นนี้ ก็ ขอเอวัง